PeterDinklage กับการแสดงเป็นท็อกซี่เฉพาะในห้องซ้อมใน The Toxic Avenger โดย PeterDinklage ได้เปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Screen Rant นะครับว่า ตอนที่ผู้กำกับภาพยนตร์บอกผมว่า ผมอาจจะไม่ได้แต่งตัวเป็นท็อกซี่ ตอนแรกผมก็คิดนะครับว่ามันยังไงนะ คือคนดูต้องคิดว่านั่นเป็นผม และผมก็ต้องมั่นใจว่านั่นคือตัวผม ทั้งที่ผมไม่ได้แสดงเป็นตัวละครนั้นน่ะนะ แต่ผมจะบอกว่านักแสดงแทนอย่างลุยซ่าเกเรโรซึ่งเป็นคนที่ใส่ชุด และก็แสดงบทท็อกซี่แทนผมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวหนัง เธอทำงานได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆนะครับ คือจริงๆผมก็แสดงเป็นท็อกซี่ทั้งเรื่องนั่นแหละ แต่ผมเนี่ยแสดงมันอยู่ในห้องซ้อม เพื่อทำให้เธอจดจำ และก็ถ่ายทอดมันออกมาบนจออีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเธอก็สามารถทำได้ในแบบที่ผมแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำ จากนั้นผมก็ต้องมาพากย์เสียงทับลงไปอีกทีนึง พอประกอบร่างกันแล้ว กลายเป็นว่ามันเหมาะสมกับโทนหนังแบบพอดิบพอดีเลยครับ ต้องยอมรับว่าเธอทำงานนี้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมไม่มีคำอื่นจะมอบให้นอกจากคำชมเลยครับ